สวัสดีค่ะ
เรียนคณะกรรมการทุกท่านผู้เรามาจาก
โรงเรียนหนองหินวิทยาคม พวกเราจะมานำเสนอโครงงานคณิตศาสตร์เรื่อง
รูปสามเหลี่ยมคล้ายที่ขยายด้วยรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส
ค่ะ
จัดทำโดย ผมเด็กชายนครินทร์ พันธุรอด
ดิฉันเด็กหญิงฑิตฐิตา เรืองศิลป์ค่ะ ดิฉันนางสาวธัญญรัตน์ แทนธานีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงวทันยา บุญเชียงมาค่ะ
และก็ผมเด็กชายภานุวัฒน์ ผองแก้วครับ
ที่มาและความสำคัญนะคะ จากการศึกษารูปทางเรขาคณิตศาสตร์พบว่า เมื่อกำหนดให้ ABC เป็นรูปสามเหลี่ยมใดๆและสร้างรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสบนด้านทั้งสามของรูปสามเหลี่ยม ABC จากนั้นต่อด้านของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส ที่ขนานกับด้านของรูปสามเหลี่ยมไปตัดกัน เนื่องจากสามารถพิสูจน์ได้ว่ารูปสามเหลี่ยม DEF ที่เกิดขึ้น เป็นรูปสามเหลี่ยมที่คล้ายกันกับรูปสามเหลี่ยม ABC ค่ะ โดยอาศัยสมบัติของเส้นขนานหรือสมบัติอื่นๆพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม DEF มีความสัมพันธ์ กับพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม ABC หรือไม่อย่างไร คณะผู้จัดทำจึงได้จัดทำโครงงานนี้ขึ้น วัตถุประสงค์นะคะ 1. เพื่อศึกษาความสัมพันธ์ของพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม ABC ค่ะ กับพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม DEF ที่สร้างขึ้น ตามวิธีการที่ได้กล่าวถึงในความเป็นมาค่ะ 2. นะคะ เพื่อศึกษาความสัมพันธ์ ของพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม ABC กับพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม DEF เมื่อกำหนดให้รูปสามเหลี่ยม ABC เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก และกำหนดอัตราส่วนของความยาว A เท่ากับ B ค่ะ 3 นะคะ เพื่อสร้างทฤษฎีการหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม DEF ค่ะ สมมุติฐานของการค้นคว้านะคะ พื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม DEF มีความสัมพันธ์กับพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม ABC สามารถสรุปเป็นข้อความคาดการณ์และสร้างเป็นทฤษฎีของการหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม DEF ได้ค่ะ ขอบเขตการดำเนินงานนะคะ ในการจัดทำโครงงานครั้งนี้จะศึกษาเฉพาะกร รูปสามเหลี่ยม ABC เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากหน้าจั่ว รูปสามเหลี่ยมด้านเท่า และรูปสามเหลี่ยมมุมฉากใดๆค่ะ นิยามคำศัพท์และข้อตกลงที่ใช้ในโครงงานนะคะ 1นะคะ รูปสามเหลี่ยม 2 สัญลักษณ์รูปสี่เหลี่ยมค่ะ 3 สัญลักษณ์ความคล้ายค่ะ 4 รูปสามเหลี่ยมมุมฉากหน้าจั่วหมายถึงรูปสามเหลี่ยมที่มีมุมมุมหนึ่งเป็นมุมฉากและด้านประกอบมุมฉากของรูปสามเหลี่ยมนั้นมีความยาวเท่ากันค่ะ 5 รูปสามเหลี่ยมมุมฉากใดๆหมายถึง รูปสามเหลี่ยมที่มีมุมมุมหนึ่งเป็นมุมฉากค่ะ 6 นะคะ การเขียนอักษรภาษาอังกฤษด้วยตัวพิมพ์ใหญ่สองตัวติดกันค่ะ หมายถึงส่วนของเส้นตรงค่ะ
ต่อมานะครับจะเป็นเอกสารที่เกี่ยวข้องในเนื้อหาครับ จะมี 1. ทฤษฎีพีทาโกรัสสำหรับรูปสามเหลี่ยมมุมฉากใดๆกำลังสองของความยาวด้านตรงข้ามมุมฉากเท่ากับผลบวกของกำลังสองของความยาวของด้านประกอบมุมฉาก 2. ความคล้ายบทนิยาม รูปหลายเหลี่ยมสองรูปจะคล้ายกันก็ต่อเมื่อรูปหลายเหลี่ยมสองรูปนั้นมี 1. ขนาดของมุมเท่ากันเป็นคู่คู่ทุกคู่และ 2. อัตราส่วนของความยาวของด้านคู่ที่สมในกันทุกคู่เป็นอัตราส่วนที่เท่ากัน 3. รูปสามเหลี่ยมที่คล้ายกันบทนิยามรูปสามเหลี่ยมสองรูปคล้ายกันก็ต่อเมื่อรูปสามเหลี่ยมสองรูปนั้นมีขนาดของมุมเท่ากันเป็นคู่คู่สามคู่ครับ 4. พื้นที่รูปสามเหลี่ยม 5. สมบัติของเส้นขนานและ 6. อัตราส่วนตรีโกณมิติครับ
สำหรับวิธีการดำเนินงานของโครงงานของเรานะคะ ขั้นตอนที่ 1 ใช้โปรแกรม The Geometer Sketchpad สร้างรูปสามเหลี่ยมมุมฉากหน้าจั่ว ABC โดยให้ ACB เป็นมุมฉาก จากนั้นนะคะสร้างรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสบนหน้าทั้งสามด้านของรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก ABC ตัดกันก็จะได้รูปสามเหลี่ยม DF ค่ะ ขั้นตอนที่ 2 นะคะ หาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมทั้งสองรูปโดยการวัด และปรับเปลี่ยนขนาดของรูปสามเหลี่ยม ABC ว่าพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมทั้งสองรูปเนี่ยมีความสัมพันธ์กันอย่างไร ขั้นตอนที่ 3 พิสูจน์ว่าการคาดการณ์เป็นจริง และสร้างทฤษฎีของรูปสามเหลี่ยม DEF ขั้นตอนที่ 4 ศึกษาความสัมพันธ์ของพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมทั้งสองรูป ในกรณีที่รูปสามเหลี่ยม ABC เป็นรูปเริ่มต้น รูปสามเหลี่ยมด้านเท่า และรูปสามเหลี่ยมมุมฉากใดๆ และขั้นตอนที่ 5 ค่ะ ศึกษาความสัมพันธ์ของพื้นที่รูปสามเหลี่ยมทั้งสองรูป เมื่อกำหนดให้รูปสามเหลี่ยม ABC เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก แล กำหนดอัตราส่วนความยาวของด้านประกอบมุมฉาก ABC เป็น A ต่อ B ค่ะ
การศึกษาความสัมพันธ์ของพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก ABC และ ขนาดของพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก DEF เมื่อพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม ABC เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากหน้าจั่ว ใช้โปรแกรม The Geometer Sketchpad ในการสร้างรูปสามเหลี่ยม ABC ให้ C เป็นมุมฉาก และทำตามวิธีการดำเนินการในข้อที่ 1 จนได้รูปสามเหลี่ยม DEF และจดบันทึกขนาดพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมทั้งสองรูปเอาไว้ จากตารางการจดบันทึกขนาดของพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมทั้งสอง สามารถสร้างข้อความคาดการณ์ได้ว่าขนาดพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม DEF จะเป็น 25 เท่าของขนาดพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม ABC ครับ การพิสูจน์ข้อความคาดการณ์โดยใช้หลักการและเครื่องมือทางคณิตศาสตร์ว่า ขั้นตอนในการพิสูจน์มี 2 ขั้นตอนได้แก่ การหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม ABC และ 2 การหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม DEF ครับ ในการหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม ABC เมื่อกำหนดให้ รูปสามเหลี่ยมมุมฉากหน้าจั่ว ABC มี C เป็นมุมฉากจึงใช้สมการการหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมมุมฉากหน้าจั่วคือ เศษ1/2คูณผลคูณของด้านประกอบความยาว ดังนั้นจะได้พื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม ABC จะเท่ากับ a กำลังสองส่วนด้วย2ครับ ในการหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมมุมฉากหน้าจั่ว DEF กำหนดให้พื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม มุมฉากหน้าจั่ว DEF มี E เป็นมุมฉาก จึงใช้ทฤษฎีบทพีทาโกรัสและสมบัติความคล้ายของสามเหลี่ยมในการหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม DEF ครับ ดังนั้นจะได้พื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม DEF เท่ากับ 25a กำลังสองส่วนด้วย2เมื่อได้พื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมทั้งสองแล้ว ให้นำขนาดพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม DEF มาหารด้วยขนาดพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม ABC จะเท่ากับ 25 นั่นคือพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม DEF คือ 25 เท่าของพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม ABC ครับ
ค่ะ การศึกษาความสัมพันธ์ของพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม ABC และพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม DEF เมื่อ ABC เป็นรูปสามเหลี่ยมด้านเท่าค่ะ เราจะใช้โปรแกรม The Geometer Sketchpad นะคะในการสร้างรูปสามเหลี่ยมด้านเท่า ABC และวัดพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมดังตัวอย่างค่ะ จากตารางนะคะ เราจะสามารถสร้างข้อความคาดการณ์ได้ว่า พื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม DEF มีค่าประมาณ 19.9282 เท่าของพื้นที่รูปสามเหลี่ยม ABC ค่ะ ในการพิสูจน์นะคะจะประกอบด้วย 2 วิธีก็คือ 1. การหาพื้นที่รูปสามเหลี่ยม ABC 2. การหาพื้นที่รูปสามเหลี่ยม DEF ค่ะ ก็จะได้ว่า
พื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม ABC เท่ากับ square root 3ส่วน 4a กำลัง2ตารางหน่วยค่ะ 2. การหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม DEF เราจะดูที่รูปนะคะ แล้วก็พิจารณาที่รูปสามเหลี่ยม PCF ค่ะ โดยใช้ความรู้เรื่องอัตราส่วนตรีโกณมิติค่ะ เราจะใช้ tan 30 นะคะ ก็จะได้ว่า tan 30 เท่ากับ CP ส่วน PF ค่ะ ดังนั้น PF ก็จะเท่ากับ square root 3a ค่ะ ในทำนองเดียวกันนะคะ เราจะใช้คุณสมบัติความคล้ายของรูปสามเหลี่ยมค่ะ ซึ่งทีนี้เราจะไปดูที่รูปสามเหลี่ยม TDE นะคะ ซึ่งก็จะได้ว่า TE เท่ากับ square root 3a ค่ะ จากรูปสามเหลี่ยม DEF นะคะ ในแต่ละด้านก็จะเท่ากับ2 square root 3บวก1 a หน่วยค่ะ เนื่องจากพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม ABC นะคะ จะเท่ากับ square root 3ส่วน4 a กำลัง2ตารางหน่วยค่ะ นั่นคือพื้นที่รูปสามเหลี่ยม DEF เป็น2 square root 3บวก1ทั้งหมดยกกำลัง2ค่ะ ก็จะได้ค่าประมาณก็คือ 19.9282 เท่าของรูปสามเหลี่ยม ABC ค่ะ
ค่ะ การศึกษาความสัมพันธ์ของพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม ABC กับพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม DEF เมื่อ ABC เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากใดๆค่ะ การหาพื้นที่รูปสามเหลี่ยม ABC นะคะ ด้านประกอบมุมฉาก BC ยาว B หน่วย และ AC ยาว A หน่วย พื้นที่ของสามเหลี่ยม ABC เท่ากับเศษ1ส่วน2คูณ B คูณ A เท่ากับ AB ส่วน2ตารางหน่วยค่ะ การหาพื้นที่ของสามเหลี่ยม DEF นะคะ สามเหลี่ยม PAR คล้ายกับสามเหลี่ยม ABC ค่ะ ดังนั้น PR จะเท่ากับ A กำลังสองส่วน B หน่วยค่ะ โดยทฤษฎีบทพีทาโกรัสจะได้ว่าด้านตรงข้ามมุมฉาก AB ยาว square root A กำลังสองบวก B กำลังสองหน่วยค่ะ พิจารณาสามเหลี่ยม BPK และสามเหลี่ยม ABC จะได้สามเหลี่ยม BPK คล้ายกับสามเหลี่ยม ABC ค่ะ ดังนั้น BP จะเท่ากับ A กำลังสองบวก B กำลังสองส่วน B ค่ะ สามเหลี่ยม DEF เท่ากับ 2A กำลังสองบวก AB บวก 2B กำลังสองส่วน B หน่วยค่ะ สามเหลี่ยม BOM คล้ายกับสามเหลี่ยม ABC ดังนั้น OM จะเท่ากับ B กำลังสองส่วน A หน่วยค่ะ พิจารณารูปสามเหลี่ยม OES และสามเหลี่ยม ABC จะได้สามเหลี่ยม OEF คล้ายกับสามเหลี่ยม ABC ค่ะ ดังนั้น OE จะเท่ากับ A กำลังสองบวก B กำลังสองส่วน A ค่ะ จากสามเหลี่ยม DEF จะได้ EF เท่ากับ 2A กำลังสองบวก AB บวก 2B กำลังสองส่วน A หน่วยค่ะ สามเหลี่ยม DEF จะเท่ากับ 2A กำลังสองบวก AB บวก 2B กำลังสองส่วน 2AB ทั้งหมดยกกำลังสองตารางหน่วยค่ะ เนื่องจากพื้นที่รูปสามเหลี่ยม ABC เท่ากับ AB ส่วน 2 และพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม DEF เท่ากับ 2A กำลังสองบวก AB บวก 2B กำลังสองส่วน 2AB ทั้งหมดยกกำลังสองค่ะ พิจารณาจากผลลัพธ์จากการหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม DEF ด้วยพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม ABC จะได้ว่า พื้นที่ของสามเหลี่ยม DEF หารกับพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม ABC ค่ะ ดังนั้นพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม DEF เป็น 2a กำลังสองบวก ab บวก 2b กำลังสองส่วน ab ทั้งหมดยกกำลังสองเท่า ทั้งหมดยกกำลังสองเท่าของพื้นที่รูปสามเหลี่ยม ABC ค่ะ
และการศึกษาความสัมพันธ์ของสามเหลี่ยมทั้งสองรูปเมื่อกำหนดให้รูปสามเหลี่ยม ABC เป็นสามเหลี่ยมมุมฉากและกำหนดอัตราส่วนความยาวของด้านประกอบมุมฉากของสามเหลี่ยม ABC เป็น A ต่อ B เมื่อกำหนดอัตราส่วนความยาวของด้านประกอบมุมฉากเป็น 1 ต่อ 2 แทนค่า A ด้วย A และ B ด้วย 2A ในสูตร ดังนั้นนะคะเราก็จะเอาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม ABC ไปหารด้วยพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม DEF จะเท่ากับ 36 นั่นก็คือพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม DEF เป็น 36 เท่าของพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม ABC ค่ะ
ต่อมาครับจะเป็นสรุปผลการศึกษาครับ สรุปออกมาได้4ทฤษฎีครับทฤษฎีที่ 1 เมื่อกำหนดให้ ABC เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากหน้าจั่วโดยมี ACB เป็นมุมฉากด้านประกอบของมุมฉาก AC และ BC ยาวด้านละ A หน่วยจะได้รูปสามเหลี่ยม DEF ที่มีพื้นที่เท่ากับ 25A กำลังสองส่วน 2 ตารางหน่วย และพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม DEF เป็น 25 เท่าของพื้นที่รูปสามเหลี่ยม ABC ครับทฤษฎีที่ 2 ครับเมื่อกำหนดให้ ABC เป็นรูปสามเหลี่ยมด้านเท่าพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม DEF มีค่าประมาณ 19.9282 เท่าของพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม ABC ครับ เมื่อกำหนดให้ ABC เป็น รูปสามเหลี่ยมมุมฉากใดๆโดยมีมุม C เป็นมุมฉาก พื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม DEF เป็น 2a กำลังสองบวก ab บวก 2b กำลังสองส่วน ab ทั้งหมดกำลังสองเท่าของ พื้นที่รูปสามเหลี่ยม ABC ครับ เมื่อกำหนดให้ รูปสามเหลี่ยม ABC เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากและอัตราส่วนของความยาวแต่ละด้านประกอบมุมฉาก ของรูปสามเหลี่ยม ABC เป็น 1:2 จะได้รูปสามเหลี่ยม DEF ที่มีพื้นที่เท่ากับ 36a กำลังสองตารางหน่วยและพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม DEF เป็น 36 เท่าของพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม ABC ครับ พวกเรา ขอขอบคุณครับ